สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหลายครับวันนี้อยู่กับผมเอกไดวิ่งนะครับจากช่องเอกไดวิ่งนี่เราอยู่กันที่เขื่อนลำพระเพลิง พาพี่น้องมายิงปลาไม่ได้มาตั้งใจมายิงปลาจะพาไอพอดมา หาสมบัติ แต่ว่ามาเจอปลาลอยครับ ปลานิลครับเดี๋ยวพี่น้อง <laughs> โคตรหลายอ่ะ เดี๋ยวเจอกันแน่เดี๋ยวยางออกเส้นนึงก่อนเดี๋ยวยิงยางเส้นเดียวพอเฮ้ย จัดไป ปล่อยดูนะครับ เลือกยิงแต่ตัวใหญ่ เฮ้ยมีปลาอะไรนะปลาโดเหรอ ปลาโดหรือปลานิล ใช่ไหม เออเต็มเลยนะ นี่นี่นี่ปลาเต็มเลย เห็นปลาไหมน่ะเห็นปลาลอยไหม ไม่เห็นเหรอ เอาใส่แว่นดูให้พอดบอกไม่เห็นเอาใส่แว่นดู เห็นไหม
โอเคเห็นละ
<laughs> โอเคเห็นละ
แม่เป็นฝูงเลย
ไม่ ถ้าไม่ใส่ไม่เห็นไหม ถ้าไม่ใส่แว่นเห็นไหม <laughs> พอดบอกไม่ใส่แว่นไม่เห็นนะครับสนใจแว่นสั่งได้นะครับ อ่ะ <laughs> เรื่องยิงตัวใหญ่เอานะพี่น้อง ปลาเนี่ยเป็นฝูงครับ เดี๋ยวจะโดนน้าแกระมัดระวังกัน ตัวตัวใหญ่ๆนะ เดี๋ยว ไหนอ่ะโอ้ตาลายโพดมันหลายโพดว่ะ <laughs> จะยิงตัวไหน โอ้ยมันเยอะโพด
เยอะเลย
เดี๋ยวต้องยิงตัวใหญ่เอา
ยิงเลย ยิงเลย โดนไหม
โดน
นั่นไงปลานิล
เอาครับ <laughs> เรื่องยิงตัวใหญ่เอานะ
แสดงว่าไอ้ช้างมาดำตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ นี่หนึ่งตัว เอาที่ร้อยปลามานาย นี่ดึงไม่เป็น <laughs> ต้องดึงอย่างนี้ ปลานิลครับไซส์นี้นะครับเลือกยิงตัวอู้
โอ้
แมงกัดปลาครับ เพราะว่าปลามันนอกน้ำก็เพราะแมงนี่แหละพี่น้อง
โอ้
นี่แหละแมงเนี่ยกินเหงือกปลาเนี่ยกินเลือดปลาเนี่ย นี่
แมงอะไร
โอ้โหแมงกินเลือดปลาเต็มเลย พี่น้องดู โอ้ นี่แหละแมงนี่แหละมันกัดปลาปลาตายหาหมดเลยเนี่ย เอา
ก็แล้วใคร
ติดตามรับชมกันไปพี่น้อง
เพราะ
แม่เอาลูกปืนอยู่ในนั่นออกมาดิ จะได้ไม่ต้องนั่น ปืนอยู่ในนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับไว้นะครับ อืมน้องพอดมาเก็บปลาให้พ่อนะครับวันนี้
ยังไม่ตาย
ยาวไปครับยาวไปวันนี้ ยิงได้ทั้งวันถ้าฝนไม่ตกก่อนนะ
ตกมารอบ
ตกไปรอบนึงแล้วเหรอ ฟ้าร้องอยู่บนหัวคึมค่ำคึมค่ำ
เขายิงใส่แม่นเลย
แว่นอยู่ในรถไปเอา
เพื่อน
มันมีแว่นอีกอันนึงอยู่ในรถ
ตรงไหน
อยู่ในซอก
กุญแจรถอะไรจะเปิด
อยู่กับพ่อนี่เดี๋ยวรถ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โดน เอา
โอเคปานี้ก็โอ้
คุณจะไม่เลย
ยยังไม่อะไรขนาดนั้น
ได้ยินไหมลูกชายบอกพ่อจะแม่นอะไรขนาดนั้น
ฮะ เรื่องยิงตัวใหญ่เอาเต็มเลยปลาน่ะเป็นฝูงนู่นน่ะ
ไหน
น่าเอาที่ร้อยปลามาร้อย นี่ สองนัดสองแต้มครับ สนใจปืนยิงปลาครับ สั่งได้นะครับจากร้านเอกไดวิ่งนะฮะ อืม ใส่ยางเส้นเดียวนะครับยิง โอเคพอดเก็บปลาลูก
แล้วเขายิงแม่นเกินแล้ว
หืม
แล้วเขาแม่น
พอดว่าพ่อยิงแม่นเกินไปแล้ว
เนี่ยคอยดูเนี่ยใกล้ๆหินเนี่ยนะ
ชะโดเหรอ
จะโดน ขึ้น
อ๋อ ปลาสนินแดดเดียวครับ
ตัวขนาดนี้นะ
ใช่ไหม
เนี่ยนะ เนี่ยชอบขึ้นนี่ แวบ
ได้นี่เต็มเลยปลานิลเห็นไหม เราก็เลือกยิงตัวใหญ่ คลื่นมันแรงนะ ปลามันนอกน้ำเพราะมันคลื่นนี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ และอีกอย่างหนึ่งแมงแมงกัดปลานะพี่น้อง มองดูปลาเหมือนตัวมันใหญ่เพราะน้ำมัน โยกไปโยกมา ดูยากหน่อย ไม่มีแดดด้วย ตัวนี้ตัวใหญ่ หันข้าง ฮะ น้องขอนเหรอ เข้าไปดูเมื่อวานน้ำไม่ใสเลยครับ ช่วงนี้น้ำยังไม่ใสเลย ใช่ รอยิงปลาทูเดี๋ยวมะ <laughs> ปลามันเยอะขนาดนี้ เรื่องยิงตัวใหญ่เอา
จะมองแน่นอน
เนี่ยเนี่ยตัวนึงเนี่ย
อ้าวไม่โดน พอด ยังไงคือไม่โดนล่ะ อึ๊บ
บอกแล้วว่าไปอยู่ตรงนี้
ฮะ โอ้โหเต็มก้อนหินเลยพี่น้องเห็นไหม ว่ามันทางนู้นขึ้นไหม ขึ้นไปทั่วเลยมั้งเนาะ
ขึ้นไม่เข้าครับ ขึ้นขึ้นอยู่แถวนี้นะ
น้ำมันใสมองเห็นปลามันอยู่ลึกนะ มันดูเหมือนมันอยู่ตื้นแต่ว่ามันที่จริงแล้วมันอยู่ลึก คือการหักเหของแสง ตัวไม่ใหญ่
ถ้าไม่มีลมเนี่ยมันก็
เออถ้าไม่มีลมนี่มันจะเห็นขนาดนี้ยังใสขนาดนี้ถ้าลมไม่มีนี่จะนิ่งเก็บใสกว่านี้เยอะ
มีอยู่เมื่อเช้าเยอะขึ้นดิแถวนี้เยอะ
อืม ต้องเช้าเช้าใช่ไหม วันนี้พาไอพอดมาหาสมบัติ <laughs> มาเจอปลาได้ไงไม่รู้ อืมหันหัวให้อีก เห็นไหม ให้มันหันข้างก่อน เฮ้ยไม่ถูกอีกแล้วป่ะพอด แห้วอีกแล้วอ่ะ อะไรวะสองนัดแล้วไม่โดน จะตกชิงหลิวนะเนาะน่าจะกินดีกว่านี้นะ ชิงหลิว เออไม่โดนอีกแล้วอ่ะ <laughs> เออ แต่ยิงยังไม่โดนเลย น้ำมันเป็น คลื่นโยกโยกโยกมองปลายาก ไม่รู้มันอยู่ลึกอยู่ตื้น แต่ปลาน่ะเยอะ เต็มเลย มองดูยากนะ ตัวนี้อยู่ใต้ใต้น้ำ เออไม่ถูกแล้วว่ะพอด คลื่นลมแรงมากเลยพี่น้องเอ้ย มองไม่ค่อยเห็นแล้ว
เอาเลยอยู่บ้านมี
คลื่นมันแรงมันโยกโยกแต่ป้านะมันอยู่ใต้มันเห็น เงาเต็มเลยแต่ว่า มันจะมีแต่ตัวเล็ก ตัวใหญ่ฝูงตัวใหญ่ไปไหนหมดไม่รู้
พ่อน้องก็ไม่เห็นแล้วแว่นให้น้องก็มา
ขาวๆเห็นขาวๆไม่ได้ปลาแค่นี้สี่ตัวอยู่พี่น้อง มันต้องใส่แว่นนะไม่ใส่แว่นมองไม่เห็นหรอก
น้ำมันกระเพื่อมเลยนะ
ใช่ยิ่งขนาดใส่แว่นยังมองไม่ค่อยเห็นเลย มันน้ำมันโยกลมมันแรง เห็นชัดขึ้นไหม มันเป็นลางๆ
ยี่สาถูกยิงเข้าบ้องไม้ไผ่เลย ดึงถ้าขาดเลยดี
ขาดไหม
ขาด
มีลูกสเปร์
ครับ
ตั้งใจมายิงปลาเลยไหมในรู้ว่าไง
ไม่ไม่ปืนติดรถมา
<laughs> ผมก็ตั้งใจมาพาลูกมาหาไอ้สแกน หาเหรียญหาอะไรเล่นให้มายืนดูเอาปลาไม่ขึ้น
นี่วันอาทิตย์พาลูกไปขี่รถเล่น
อยู่ไหนเขาเนี่ย
อยู่คลองม่วง
ของม่วง ฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งนู้นครับ
โอ้มาไกลอยู่นะเนี่ย ปลามอยู่ใต้ แล้วมันดู
ไปนู่นตัวใหญ่ไปนู่นน่ะ
มองมันมันหลอกตาอย่างไงไม่รู้เพราะคลื่นมันโยกโยกโยก
ใช่ คือมันโยกอะ
ยิงยาก ยิงปังปังปังไม่ถูก ตัวมันเล็กด้วย
ยิงบ่อยหลายมันเมื่อยนะ
นี่
แล้วตัวขนาดนี้กำลังดีไง
เออสองตัวนี่กำลังพอดีแต่สองตัวหลังนี่ น้อยลงน้อยลงนะ ฝนฟ้าก็จะตกแล้วพี่น้อง พอร้องคึมค่ำคึมค่ำแล้ว อ่าแล้วครับตาข่ายมาแล้วครับไม่เหลือครับ ติด ติดอัศจรรย์ ตาข่าย
มันน้ำมันโยกมันอยู่นี่เป็นฝูง
อืมอยู่ใต้เนี่ยมันฝูงอยู่นั้น ปรสิตเยอะมากเลยนะแมงกัด แมงกินปลานะเนี่ย
แม่ง
แมง
อ๋อ
เนี่ยนะเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยเต็มเลยพี่น้อง ปรสิตตัวเนี้ยมันจะกัด เกาะขามันเกาะเหนียวมากเนี่ยเห็นไหม มันจะกินเหงือกปลาเลือดจะเต็มเลย
อืม
เนี่ย เหงือกปลาเนี่ยถ้าตัวไหนยิงขึ้นมาใหม่นี่อ้าอ้าเหงือกขึ้นอย่างนี้นี่หูวิ่งออกรั่วๆๆเลยนี่เต็มเลยเนี่ยดูเลือดมัน
อืม
แมงกินปลา ชักตัวน้อยตัวใหญ่ด้วยนะขาวจุนพูนนู่นนะ คือขาวอย่างนั้นนะมันจะตายเหรอวะน่ะ
มันจะตายปิ้น
อืมปิ้นท้องกันน่ะ เห็นปลาลางๆ ไม่รู้จะยิงยังไงวะ
ไม่รู้มันอยู่ท่าไหนไม่รู้
เห็นเนี่ยลางๆ โดนเปล่า
ใช่
โดน
อยู่ลึกมากเลยนะ
โดนมันอ่ะหรือขาว
อยู่เขานี่นะ
ๆมองไม่เห็นปลาว่ะลายตาว่าแล้วกู เห็นแต่ดำๆลางๆตกแล้วมันตกแล้วไปแม่ ฝนตกแล้ว ฝนหยุดค่อยว่ากันอีกทีนึง ว่ามันยังไม่ค่ำ บ่ายสามอยู่เลย หลบฝนก่อนนี่น้องไป